สวัสดีครับ ผม Coach March นะครับเอ่อวันนี้ผมจะมานะครับพูดในเรื่องของท่าออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อไหล่หลังนะครับไหล่หลังก็จะมีกล้ามเนื้อร่วมด้วยก็อย่างเช่น triceps นะครับ upper back หลังช่วงบนต่างๆ ก็ ไหล่หลังนะครับ posterior deltoid เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อที่คนมองข้ามนะครับ จะทำให้คุณหลังค่อม เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกนะครับ แล้วก็บริหารกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ จะทำให้หลังคุณตรงขึ้นบุคลิกภาพดีขึ้น posture ดีขึ้น และจะทำให้คุณเนี่ยมีนะครับความสามารถในการทำงานได้มากขึ้น หลังไม่ค่อมใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ แล้วก็เรื่องของข้อต่อกระดูกต่างๆ แนวกระดูกสันหลังเนี่ยจะจะสมดุลและแข็งแรงนะครับ คนที่ทำงานหนักๆ นั่งทำงานหนักๆ นั่งออฟฟิศนานๆ เล่นโทรศัพท์เนี่ยควรจะศึกษากล้ามเนื้อมัดนี้ไว้ครับวันนี้ผมได้ buddy มานะครับมาร่วมฝึกซ้อมด้วยนะครับ เป็น buddy ร่วมสนามของผมเอง นะครับชื่อว่าโค้ชแคมนะครับผม Coach March นะครับเดี๋ยวเราจะมาซ้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราเคยผ่านสนามมาด้วยกันเคยเล่นด้วยกัน เคยแข่งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะจัดโปรแกรมประมาณสี่ท่านะครับ ดูว่าจะถูกใจแล้วก็เหมาะสมกับโปรแกรมฝึกยังไงนะครับ ฝึกได้ดีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย นะครับ หวังว่าจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับมันนะ ท่าบริหารที่เราจะมาใช้วันนี้ จะสามารถเล่นที่ที่ยิมไหนก็ได้ เพราะว่าจะเป็นท่า basic พื้นฐานทั่วไปที่เป็นอุปกรณ์ที่หน้าตาเดิมๆนะครับ ที่ไหนก็มี นะครับ โดยเราจะจัดจำแนกโดยการอย่างที่หนึ่งเลยก็คือ เราจะเริ่มเล่นจากท่าที่มันค่อนข้าง stable หรือว่าท่าที่มั่นคงนะฮะก็เราจะใช้ Smith Machine นะครับในการโฟกัสได้ดี เพราะว่ามันจะค่อนข้างนิ่ง นะครับ มันจะไม่แกว่งนะครับ เพราะฉะนั้นท่าแรกเป็นท่าเปิดหัวเนี่ยเราต้อง warm ก่อนนะฮะอันนี้ผมใส่น้ำหนักเลย นะครับหรือว่า behind neck ท่านี้ก็คือไว้ฝึกไหล่หลัง เล่นจะทำให้บริเวณกล้ามเนื้อแถบแล้วก็ไหล่หลังเนี่ยทำงานได้ดี นะครับ แต่ว่าต้องเอาบาร์เนี่ยใกล้ๆศีรษะ นะครับท่านี้มันจะเล่นยากนิดนึงมันจะฝืนๆหน่อยเพราะฉะนั้นก็ลองปรับดูนะครับ adjust ให้เหมาะสมกับเราแล้วกัน นะครับ ลงให้ถึงคอแล้วขึ้นที่สุด นะครับ แต่ต้องต้องตามน้ำหนักที่เราเล่นได้นะครับ อันนี้คือน้ำหนักหนักเกินไปนะครับ มันก็เลยลงได้ไม่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เป้าหมายนะ ถ้าอยากให้ใหญ่ก็จะเล่นหนักนิดนึงนะครับจำนวน แปดถึงสิบสอง ครั้ง แต่ถ้าอยากให้กระชับ เราก็เล่นจำนวน สิบสอง ครั้งขึ้นไป น้ำหนักที่เบานิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นแบบ Non stop ก็คือไม่พักเลยนะครับ เพื่อจะถ่ายคลิปให้เป็น long long take เลยยาวๆนะครับ ลองดูนะ ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ นี่ลองปรับดู เพราะฉะนั้นลองฝึกกันดูนะครับ จับมือให้กว้างนะครับ ถ้ามองจากกระจกเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว U ถูกไหม ข้อมือกับข้อศอกจะตรงกันแนวเดียวกัน เวลาลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับ อ่ะลองฝึกกันดูแล้วกันท่าที่หนึ่งนะครับ เล่น แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ behind neck นะครับ Smith Machine Shoulder Press นะครับ ลองดูนะท่าที่หนึ่งเนาะท่าที่สองจะเป็นเครื่อง Machine Fly นะครับ แต่ว่าเราจะปรับ adjust อุปกรณ์เนี่ยให้ไปชิดข้างหน้าเลยนะครับ โดยที่เราจะผลักมาด้านหลังเขาเรียกว่า Reversefly ท่าเนี่ยที่ไหนก็มีเหมือนกัน ปรับเก้าอี้ข้างล่างเนี่ยให้ถึงระดับหน้าอกชิดเครื่องพอดี ให้คางเนี่ยห่างจากเบาะประมาณสองนิ้วนะครับ แล้วผลักมือมาข้างหลัง จริงๆต้องผลักมาเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นหนักไง มันก็เลยบีบสะบักไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ากล้ามเนื้อไหล่หลังทำงานหรือเปล่า อ่า ได้อยู่นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ลากให้มากที่สุด จริงๆท่านี้เทคนิคก็คือพยายามฝืนให้มากที่สุด เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อที่แรงไม่ค่อยมี เพราะว่าเราเล่นน้อยไง เราไม่ค่อยบริหารมัน มันจะไม่เหมือนไหล่หน้ากับไหล่กลางที่เล่นเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นเกิน สิบสอง ได้นะครับ ลองลากดูนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากระแทกนะครับ เคลื่อนไหวช้าๆ เริ่มก็ช้า จบก็ช้านะครับ ลองดูช้าๆนะ บีบหลังให้ลึก ยิ่งผลักมาข้างหลังได้ยิ่งดีเห็นไหม ให้เลยข้อศอกไปยิ่งดีเห็นไหม เลยระดับหัวไหล่ อ่า ลองฝึกดู แรงผลักก็ต้องเร็ว แรงกลับก็ต้องช้า ลองฝึกกันดูนะครับ อันนี้เรียกว่า Reversefly นะครับ เล่นประมาณ สิบห้า ครั้งนะ เอาคร่าวๆก่อน สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ บีบช้าๆท่านี้จะใช้เคเบิลนะครับ มันจะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้ แต่ว่าเอาไว้เก็บรายละเอียด เพราะฉะนั้นท่านี้จะเล่นได้ไม่หนัก เต็มที่ก็แผ่นถึงสองแผ่น สองโล ห้าโลประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยืนเล่น เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมัดอื่นเนี่ยจะทำงานร่วมด้วย ไม่ใช่แค่ไหล่หลังอย่างเดียวนะครับ ลองดูกล้ามเนื้อไหนที่ขึ้นมาก็คือกล้ามเนื้อร่วมด้วย ไตรเซป แทปปิเชียสนะครับ หรือว่าแรดรวมถึงปีก อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับ ถอยหลังมาก้าวหนึ่งนะครับ ไม่ต้องยืนขนานกับเครื่องเคเบิลนะครับ ก็คือไม่ต้องยืนขนานถอยหลังมาประมาณ เก้าสองเก้า ดึงให้ cross การเหยียดแขนให้ตรงมันจะยากนิดนึงนะครับ ลองฝึกดูท่านี้เอาไว้แต่งสวยๆ เอาไว้เล่นตอนไม่มีแรงนะครับ ไว้เล่นตอนท้ายๆ เพราะว่าเราต้องมีสลับกันบ้าง ถ้าเราเล่นหนักทุกท่าเนี่ย มันจะ drop แรงจะ drop ลงนะครับ ทำให้การออกกำลังกายเข้มข้น คือจริงๆสามารถพัก พักได้นะฮะ แต่ว่านี้เราจะเล่นแบบยาวๆให้ดูจะได้ถ่ายทีเดียวนะครับ ลองดูนะ น้ำหนักเบาๆนะครับ บีบสะบักข้างหลังแล้วมาช้าๆ cross กันยิ่งมือ cross ไปข้างหน้ายิ่งดีนะครับ จะทำให้ลายกล้ามเนื้อเนี่ยมัน cross และทำงานได้เต็มที่ได้ลึกกว่า นะครับไหล่หลังลองดูนะครับ save จะยากนิดนึงนะครับ ให้เอามือ save ใต้ข้อศอกแล้วผลักขึ้นมานะครับ ถ้า save เหนือข้อศอกจะยากถูกไหมผลักอย่างนี้อ่าเหมือนไททานิกเลย อ่าลองดูลองดูช้าๆ ผ่อนหายใจเข้าผลักออกหายใจออก นะครับ ลองดูนะ โอเคท่าสุดท้ายท่าที่สี่เป็นอุปกรณ์หาง่ายๆ เป็นท่าโบราณเลย ดึกดำบรรพ์นะครับ ก้มตัวขนานพื้น แล้วผลักมือไปข้างหลัง เห็นไหม เหมือนเราเล่นท่าอะไร เหมือนเราเล่นท่า dumbbell side lateral แต่นี่เป็นแบบว่าก้มลง เพื่อให้ไหล่หลังทำงาน ถูกไหม ถ้าเราไม่ก้มลงปุ๊บ ไหล่หลังจะไม่ทำงาน ไหล่กลางจะทำงานแทนนะครับ เราต้องก้มต่ำๆ ถ้าคนที่โฟกัสไม่ได้หรือว่าก้มหลังไม่ได้เนี่ย ให้เอาหน้าผากเนี่ยมาชนกับเก้าอี้ก็ได้ หาเก้าอี้ตัวหนึ่งสูงๆหน่อย แล้วก็เอาหัวพิงเลย เอาผ้ารอง นะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้ายิ่งเราใช้แกนกลางลำตัวเยอะขึ้นเนี่ยจะแข็งแรง นะครับ ลองดูแต่ละคนก็จะมีความยืดหยุ่นหรือว่า flexible ต่างกันนิดนึง ลองฝึกกันดูนะครับ Dumbbell Reversefly นะครับ ลองดูนะ ท่าพวกนี้เป็นท่าพื้นฐานนะครับ คนส่วนมากก็อาจจะเคยเล่นนะครับ แล้วก็มีคนบางส่วนที่ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่ท่านะครับ ที่เอามาฝากกันนะครับ ลองไปเล่นตามดูนะครับ จะทำให้ไหล่หลังแข็งแรงหรือว่าหลังช่วงบนที่เป็นตัว ที ข้างบนน่ะ ติดกับตรงคอตรงหนอกนะจะแข็งแรง นะครับ ผู้หญิงก็เล่นได้ผู้ชายก็เล่นได้นะครับสำหรับคนที่ชอบความเข้มข้นเนี่ยลองเล่นดูนะครับ ไม่ต้องหนักมากนะครับ ลองพักน้อยๆดู นะครับ พยายามทำให้เป็นประจำและสม่ำเสมอนะครับ รับรองว่าเราจะแข็งแรงขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อด้อยเนี่ยจะกลายเป็นกล้ามเนื้อเด่นทันทีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผม Coach March นะครับ แล้วก็เทรนเนอร์แคมป์นะครับ ขอบคุณมากครับ